สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาทำอะไรกันจ้า
วันนี้เราจะมาโชว์ของในบ้านนะคะ
ใช่จ้า
วันนี้เราจัดบ้านใหม่แล้วเราจะมาโชว์ของในบ้านกันค่ะ
วันนี้น้องใส่ชุดแบล็คพิงค์ด้วยจ้า
วันนี้ใส่ชุดสวยนะคะ เหมือนไปทำบุญค่ะ
ใช่จ้า
เริ่มเลยนะคะ ขอเชิญรับชมค่ะ
ไอ้ตาไปเอาของเลยจ้า เดี๋ยวมาไปเอาของด้วยจ้า อันนี้นะจ๊ะคือหมอนแบล็คพิงค์จ้า มีทั้งโรเซ่ จีซู เจนนี่ แล้วก็ ลิซ่าจ้ะ มีจ้ะ
อันนี้นะคะเมื่อมีบ้านอยู่ในบ้าน เวลาเราทำอะไรเหนื่อยๆเราก็จะหิวน้ำใช่ไหมคะเมื่อหิวน้ำอ่ะเราก็ต้องมีแก้วน้ำเก็บความเย็นนะคะเก็บไว้ได้ทั้งวันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเมื่อเราอยู่บ้านเราก็จะเหงานะคะไม่มีอะไรทำนะคะเราก็จะมีโทรศัพท์มือถือนะคะเราสามารถดูอะไรก็ได้ค่ะที่เราอยากจะดูนะคะ
ถ้าเราหิวน้ำเราก็สามารถมาเติมน้ำ ถ้าน้ำเราหมดเราก็สามารถไปเอาใหม่จากที่เคาน์เตอร์ได้จ้ะ นี่จ้ะ ตรงนี้เอาไว้เติมน้ำ อันนี้เอาไว้กินน้ำจ้ะ
ต่อไปนะคะเมื่อเราอยู่บ้าน อาหารเช้ากลางวันเย็นเราก็ต้องรับประทานนะคะเพราะว่าเราจะหิวอันนี้คือนะคะอาหารกลางวันนะคะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะแต่อาหารเช้าหมดไปแล้วนะคะเป็นขนมครกนะคะแต่รับประทานหมดไปแล้วค่ะอันนี้มื้อกลางวันนะคะข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะอร่อยมากค่ะ
ให้มาโชว์บ้างสิจ๊ะ เผื่อถ้าเราอยากเล่นอะไรก็สามารถ กัดผ้าอ้อมกินผ้าอ้อมมาจ้ะ
ต่อไปอันนี้นะคะเมื่อเรารับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็เล่นTikTok หรือเล่นหรือว่าดู Roblox หรือดูอะไรเสร็จนะคะเราก็ต้องนอนเราเมื่อเรานอนนะคะเราก็ต้องมีหมอนอันนี้คือหมอนน่ารักมากนะคะหมอนของย่าตาเองค่ะ
อันนี้คือหมอนน้องฮามจ้า คุณเดินเลมอน หมอนน้องฮามนอนข้างๆยายตาที่จ้ะโอ้ยเจ้าชู
เมื่อเรารับประทานอาหารนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ เราก็ต้องมีทิชชู่เอาไว้เช็ดมือทำความสะอาดนะคะ
อันนี้จะคือกระต่ายตุ๊กตากระต่ายจ้า ส่วนนี้คือที่ชาร์จแบตเผื่อแบบว่าแบตเราหมดนะจ๊ะ
อันนี้อะไรรู้จักกันไหมคะ
ที่ตีแมลงวันจ้านี่แน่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  ครับจ้ะ แดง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 
อันนี้นะคะเป็นดินสอกับยางลบค่ะ เอาไว้วาดรูปนะคะ วาดรูปถ้าเราวาดไม่สวยนะคะ เราก็ใช้ยางลบนี่ลบนะคะ แล้วเราก็สามารถวาดใหม่ได้นะคะ
เผื่อว่าแบบว่า เรามือเลอะแล้วก็สามารถเอายาชุบเปียกว่าทิชชู่แห้งไปเช็ดได้จ้ะ จะมาทำอะไรเหรอจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะ
ไปหายาลาแป๊บนึงค่ะ
เรามารอยะตาก่อนเนอะนะมาคุยกันก่อน ทุกคนนั่นคืออะไรอะ เฮ้ย ทุกคนนั่นคืออะไร เข้ามาได้เลยจ้ะยะตา เข้ามาสิจ้าไปกินอะไรอยู่ตรงนู้นเลยจ้ะ มาจ้ะยะตา
ไม่เข้าโทรศัพท์อายเขาอะ
อะไรจ๊ะ
อายโทรศัพท์
อะไรจ๊ะ
อายโทรศัพท์เพราะว่ากินไก่
กินน่าเกลียดใช่ไหม
อืมคือนะ
ขอจบไปจากคลิปนี้กันนะจ้าบ๊ายบายจ้ามาบายบายคุณผู้ชมก่อน
บ๊ายบายค่ะ